ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ประตูท่านางจังหวัดลำพูน ซึ่งเราจะมาลุยลำพูนกันในวันนี้ แต่ก่อนหน้านั้นเราไปหาอะไรกินกันก่อนครับ วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยนะครับ นี่ น่ากินมากๆ มาชิมน้ำซุปลำไยครับ รสชาติกลมกล่อมครับ มันได้โครงหมูชิ้นใหญ่มากครับ อันนี้ลำไยครับ ลำไยในก๋วยเตี๋ยว โครงหมู อืม ตุ๋นจนนุ่มเลยครับ ใครที่มาลำพูนก็มากินนะครับ ที่อื่นไม่มีแน่นอน ก๋วยเตี๋ยวลำไย ส่วนอีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งก็คือขนมจีบครับ ขนมจีบ จิ้มใส่น้ำจิ้ม ต้องกินอย่างนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ซึ่งมีอายุกว่าพันปี และเป็นที่ ที่น่าเลื่อมใสของชาวลำพูนครับ เราจะเข้าไปดูข้างในกันเลย เราจะนำดอกไม้ไปไหว้ในโบสถ์นะครับ ส่วนเทียนประจำวันเกิด จะเอาไว้ไหว้พระธาตุข้างนอก เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาที่นี่อีกรอบนะครับ เพราะนี่ข้างบน เราจะมาแขวนโคมกันในประเพณีโคมแสนดวงของพระธาตุหริภุญชัยครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าพิพิธภัณฑ์ชุมชนเมืองเทศบาลลำพูนครับ จะไปข้างในกัน ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนเมืองลำพูนนะครับ ซึ่ง สร้างโดย เจ้าราชสัมพันธวงศ์ครับ ซึ่งอาคารนี้เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ถึงสองชั้นเลยนะครับ เราจะขึ้นไปชั้นสองกัน ที่นี่เปิดเข้าฟรีนะครับ แถมบรรยากาศดีมาก จริงคนที่ไม่ชอบประวัติศาสตร์ก็มาได้นะครับ ถ่ายรูปก็สวย มาเล่นมาชมวิวอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดจามเทวีนะครับ ซึ่งเราจะเห็นเจดีย์รูปแบบนี้เยอะมาก เพราะว่าเป็นศิลปะในของทวารวดี ทลาวารวดี ทวารวดี นี่ครับ อีกอันหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสิริการข้าวซอยครับ อยู่แถววัดจามเทวี ข้างในร้านบรรยากาศดีมากครับ รู้สึกถึงร้านเก่าๆเลย ชิมข้าวซอยหมูกันครับ น้ำใส่กะทิครับ แต่ที่เราไปกินเมื่อวานที่เชียงใหม่ น้ำจะไม่ค่อยใส่กะทิเยอะ หอมที่นี่จะเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าเป็นหอมที่ชาวม้งกิน จะเป็นหัวหอมของอินเดียครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสันป่ายางหลวงนะครับ ซึ่งเป็นวัดทางศาสนาพราหมณ์ วัดมีความยิ่งใหญ่มากครับ ส่วนมากจะสร้างด้วยสีขาว เข้าไปข้างในกัน ถ้าเป็นวัดอื่นนะครับ เราจะถอดรองเท้าแบบหน้าเจดีย์หน้าโบสถ์ แต่ถ้ามาวัดนี้เราถอดตั้งแต่หน้าประตูวัดเลยครับ แล้วก็เดินเท้าเปล่าเข้ามา ซึ่งวัดมีความเงียบสงบมากครับ ที่นี่คือโบราณสถานกู่ช้างกู่ม้าครับ บอกว่าอันนี้เป็นกู่ม้าครับ ส่วนอันนี้เป็นกู่ช้าง ซึ่งเป็นม้าและช้างคู่ศึกของพระนางจามเทวีครับ เป็นโบราณสถานของที่ลำพูน ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นหลวงพ่อปู่หูช้าง เขาบอกว่าเมื่อไหว้แล้วให้ลอดใต้ท้องช้างครับ จะเสริมความเป็นสิริมงคล แต่ไม่มั่นใจว่าทำไมถึงต้องปิดตาช้างไว้ข้างหนึ่งนะครับ
สมเป็นนครคนดี สมเป็นศักดิ์ศรีลานา สมคำชมว่าลำพูนเมืองงาม
ที่นี่คือวัดพระยืนนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่พระนางจามเทวีสร้างขึ้น ต้องบอกว่าที่นี่เงียบมากๆครับ เงียบแบบวังเวงไปเลย ถ้าใครจะมาก็เข้ามาเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว เข้ามาได้ เพราะข้างในมีคนเต็มเลย หมายถึงคนขายของนะครับ แต่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่เจอใครเลย ออกจะน่ากลัวนิดหน่อยครับ เราจะเดินขึ้นข้างบนกันครับ ซึ่งที่นี่ผู้หญิงจะเข้าไม่ได้นะครับ ที่นี่ประกอบด้วยพระพุทธรูปห้าพระองค์ครับ ซึ่งเป็นพระยืนทั้งห้าพระองค์เลย เราจะขึ้นไปข้างบนกัน ต้องใช้แรงอยู่แล้วครับ เมื่อกี้ไปถามหลวงพ่อมาว่ายังขึ้นได้ไหม เพราะว่าเห็นไม่มีคนแล้วครับ ไปขึ้นกันเลย ทางเดินสูงมากครับ แต่เราไปรอดูพระอาทิตย์ตกกัน
ตัวอายคนนี้เป็นบ่าวลำพูน เมืองเก่าเมืองบุญ เมืองหลิปุนใจ เมืองน้ำใจ
เป้าหมายอยู่ใกล้นิดเดียวครับ ไปต่อ ต่อไป จะเป็นขั้นแห่งความสำเร็จ ถึงแล้ว แต่ว่า เจดีย์ปิดไปแล้ว นี่ครับ ยามเย็นที่ลำพูน เดี๋ยวเราไปดูวิวอีกฝั่งหนึ่งกัน มีคนนำเที่ยวแล้ว อ๋อมีตัว ไหน เอาอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว แมวบนเขา ใช่ไหม ไปไปดูฝั่งโน้นกันไป
ใจอูแซวแอวม่วนบ่ได้ บ่เกยใจง่ายกึดให้
วิวฝั่งนี้ฝั่งนี้สวยมากครับ ข้างล่างภูเขาจะเป็นหมอกด้วย เพราะฝนเพิ่งตก ไม่มีแรงจะถือแล้วสั่น ไม่ใช่ไหมใช่ไหม มีคนลงมาส่งครับ จะนอนแล้ว หลับไป ไปนะ บ๊ายบาย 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 ตอนนี้เรากลับมาที่พิธีโคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแขวนโคมกัน แล้วก็รอเขาเปิดไฟตอนกลางคืนครับ ไปเอาโคมกันดีกว่า นี่เราได้โคมมาแล้วนะครับ สีชมพู แล้วเราก็จะเขียนชื่อ แล้วก็เอาไปแขวนครับ
ตามธรรมเนียมปฏิบัติ ในทุก ก่อนถึงวันพระเวรมณ
นี่ครับ
ี
เราจะเอาโคมเราไปแขวนกัน เทศกาลโคมที่นี่นะครับ ก็จะจัดในเฉพาะเดือนยี่เป็งเท่านั้น คือต้นกันยาถึงปลายเดือนตุลาครับ ใครที่สนใจก็มาแขวนโคมกันได้ครับ ต่อไปนะครับ เราจะไป ที่ อนุสาวรีย์พระเจ้าจามเทวี จะไปหาอะไรกินที่นั่นเลยครับ เน้นท้องฟ้าครับ ท้องฟ้าสวยมาก แต่เอาคนมาบังหน่อย ไปหาอะไรกินกันครับ อันนี้อนุสาวรีย์นางจามเทวีนะครับ คือรถเยอะมากๆ รถติด ไปหมด
จามกษัตรี สูงส่ง
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดผักนะครับ จะมาหาของกินที่ตลาดผัก จะมีไหม มีแต่ผักเต็มไปหมด เดินหมดแล้ว ไม่มีอะไรกิน ไปตลาดอื่นดีกว่าครับ อันนี้เป็นตลาดผักผลไม้ เจอร้านดีๆแล้วครับ ตอนอยู่แม่กำปองไม่ได้กิน มากินอยู่ลำพูนแทน เอาไข่ปลามาหนึ่งครับ เอาอันนี้ อันนี้เป็นหมูใช่ไหมครับ อันนี้เป็นพริก เอาอย่างละอันนะครับ
ครับ อย่างละอันลองชิมดูเนาะ สิบบาทครับผม
ใส่นี่ไง
ครับผม
อันนี้เป็นรวมนะคะ อันนี้เป็นผสมสองเส้นมีหยกกับมีเหลือง
อันนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรครับ
คะ
อันนี้เรียกว่าตลาดอะไรครับ
ตลาดหนองดอกกลางคืนค่ะวัดชัยชนึก
เดี๋ยวเราจะกลับไปชิมที่ห้องแล้วนะครับ เขาบอกว่ายังมีอีกสองซอย แต่เราจะไม่เข้าไปดูแล้ว เพราะ สนุกปากลำบากท้องครับ พอแล้ว ใครอยากมาหาของกินบ้านๆนะครับ ก็มาหาได้ ที่ตลาดอะไรก็ไม่รู้ แถวอนุสาวรีย์ครับ เรามาชิมกันครับ อย่างแรก มียำในเครื่องเยอะมากๆ อร่อยมากครับ เหมือนใส่ผักเยอะมาก เป็นรสชาติสมุนไพรเลย แล้วเส้นก็อร่อยมาก ปรุงอร่อยมาก แต่ก็เป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อนเลยครับ รสชาติจะพูดยังไงแบบเปรี้ยวอมหวาน แต่มีหมูยอ มีแคบหมู แล้วก็ผักนานาชนิด เป็นผักแบบสมุนไพร อร่อยมาก ดู อย่างที่สองนะครับ นี่ ไข่ปาล์ม ตอนไปกับแม่กำปองไม่ได้กินนะครับ เพราะเขาทำอยู่ยังไม่เสร็จเลย รสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ รสชาติเหมือนไข่ตุ๋นครับ แต่มันจะได้เหมือนได้กลิ่นของใบตองขึ้นมา อันนี้ครับ พริกทอด ทำไมคนเราต้องกินพริกทอด อืม รสชาติคือความเผ็ดของพริก แล้วยังกรอบด้วยข้างนอก ฟังเสียง ฟังเสียง ตอนแรกนึกว่าจะไม่อร่อยนะครับ อันนี้อร่อยมาก อืม อร่อยมากๆ ลุงนี้ซื้อมาเยอะๆดีกว่า ข้างในไม่มั่นใจนะครับ แต่เหมือนจะมีหมูด้วย อืม ต่อไปนะครับ เป็นหมูทอด อืม หมูเยิ้มๆ แต่ข้างนอกกรอบ อีกสองอันนะครับ จำชื่อไม่ได้ นี่ หน้าตาแบบนี้ กับอีกอันหนึ่ง หน้าตาแบบนี้ จำได้แค่ว่ามีหมูกับสมองหมู มาชิมอันนี้กันก่อน แค่ชื่อก็แปลกแล้วครับ ก็เลยจำไม่ได้ด้วย เหมือนคั่วกลิ้งหมูของภาคใต้นะครับ อันนี้ เหมือนคั่วกลิ้งหมูภาคใต้ แต่ก็เหมือนลาบภาคเหนือ อร่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าหมูหรือสมองหมู ไปนะครับ อันนี้ นี่ อันนี้รสชาติคุ้นๆ อืม อันนี้เผ็ดมาก แต่รสชาติคล้ายๆของอีสาน แต่จำชื่อไม่ได้ ไม่คิดว่าประเทศเดียวกันจะมีรสชาติที่เราไม่เคยกินด้วยนะครับ
ตำนานเจ้าแม่จามเทวี นักรบ ผู้ยิ่งใหญ่ และจะไปให้ไกลสุดตา ลำพูนมาเพื่อชัยชนะ